เก็บผักในสวนหาเก่าของเฮาค่ะพี่น้อง ก็จะมีขมๆแน่คืนๆแน่เนาะ นี่ค่ะ เป็น มะระขี้นกลูกใหญ่นะคะพี่น้องเมืองหน่วยเพิ่น หน่วยใหญ่กว่านี้ก็มีเด้อค่ะพี่น้อง เป็นมะระขี้นกลูกใหญ่เดี๋ยวเราจะเก็บไว้เฮ็ดพันธุ์อยู่ค่ะรู้สึกว่ามันจะมีหน่วยหนึ่งน่ะหน่วยใหญ่เลย ใหญ่กว่ากำปั้นอีกค่ะพี่น้อง นี่หน่วยนี้ก็บ่ทันได้ บ่ทันได้แก่ปานใดเนาะเอามากิน อันนี้เป็นบะเขือพลอยอ่าบะเขือคืนพลอยนะคะพี่น้อง เป็นหยังจังว่าบะเขือคืนพลอยก็คือลักษณะเพิ่นคล้ายๆบะเขือคืนแต่ว่าเพิ่นจะมีความ กรอบนะคะ เนาะ อ่าเราก็มากินเอามาทุบๆแล้วก็ เอาข้าวเหนียวนะคะข้าวเหนียวใส่น้ำ คั่นคือส้มนะคะพี่น้อง